สวัสดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาล้าง พอได้จาวตาลมาแล้วมาล้างนะคะ ก็คือใช้ผ้าอะไรก็ได้ขัด ขัดให้สะอาดค่ะ ไม่ให้มีเมือก เดี๋ยวล้างให้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วเอาจาวตาลที่ล้างสะอาดแล้วค่ะ ลงไปลวก ต้มไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ ตักออกมาพักไว้ให้เย็นค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำนะคะ ใส่น้ำตาลเข้าไปค่ะ น้ำตาลประมาณ 3 ขีดนะคะ 300 กรัม เสร็จแล้วก็เอาจาวตาลค่ะ ที่พักไว้ลงเชื่อมนะคะ ก็เชื่อมอีกประมาณ 20 นาทีก็คือใช้ได้ค่ะ ก็สามารถเอามาทานได้แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ